สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีที่ฟังแล้วรู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันทีเลยครับ เป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านที่จังหวัดสระแก้ว รอคอยกันมานานถึง 40 ปีเต็มๆ เรื่องมันมีอยู่ว่าที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาแถวอำเภอโคกสูง มีที่ดินทำกินของชาวบ้านไทยกว่า 2,717 ไร่ ที่มีปัญหากรรมสิทธิ์ทับซ้อนกับชาวกัมพูชามานานมากๆ ครับ ที่ผ่านมาก็แก้กันไม่จบไม่สิ้น ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปทำกินในที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่แล้ววันนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงครับ เจ้าหน้าที่จากที่ดินจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยทีมช่างรังวัด ได้พากันลงพื้นที่ไปชี้จุดแนวเขตที่พิพาทเป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปีครับ พวกเขานำเครื่องวัดสัญญาณดาวเทียมที่ทันสมัยมาใช้เลยนะ งานนี้ก็มีชาวบ้านคนไทยที่ได้รับผลกระทบมาให้กำลังใจทหารแนวหม้ากันแต่เช้าเลยครับ นี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ว่าปัญหานี้กำลังจะได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังเสียที คุณผู้ชมคิดว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาที่ยืดเยื้อมานานกว่า 40 ปีได้จริงๆ ไหมครับ หรือมีมุมมองอื่นๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ